ใครมาแล้วแนะนำนะคะ ต้องขึ้นมา ตรงนี้คือบาร์นะคะ เพื่อนๆอยากดื่ม เนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์นะ ใครจะกางเต็นท์
สวัสดีค่ะ พบกับเราช่อง I am a Camping นะคะ ช่องท่องเที่ยวในรูปแบบของการแคมปิ้งฉบับมนุษย์เงินเดือนที่มีงบและเวลาจำกัด
สำหรับใครที่มีแผนจะไปกางเต็นท์ริมทะเลนะคะ อี พี นี้เรามีที่ใหม่มานำเสนอทุกคนนะคะ อี พี นี้นะคะจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่ริมทะเลที่ Happy Bar จังหวัดชุมพรค่ะ
โอ้สวย Happy Bar เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะคะ โอ้ทางเข้าก็สวยเนาะเป็นซุ้มอ่ะ มันเป็นซุ้มสวนสวนปาล์มอะค่ะ เราจะมีที่กางไหมนะ ด้วยทุกคนคะ นี่ ที่นี่คือ Happy Bar นะคะ เราจะตั้งแคมป์กันที่นี่สองคืนนะ ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศไปก่อนนะ สวยมากๆ เป็นทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็เป็นทั้งอ่าร้านอาหารนะคะ ให้ทุกคนมานั่งชิลมานั่งพักผ่อนกันนะ ทุกคนคะเราเลือกลานกางเต็นท์ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปจอดตรงลานกางเต็นท์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถลงไปที่ชายหาดกันนะคะ แล้วก็ถอยหลังเข้าเข้าจุดที่เราจะกางเต็นท์นะ ลานกางเต็นท์ที่เราเลือกคือตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีร่มอยู่อะค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย ทุกคนคะเราเลือกตรงนี้เป็นจุดกางเต็นท์ของเรานะคะ เราจะค้างกันที่นี่สองคืนนะ
สำหรับการตอกสมอในหาดทรายนะคะ เราจะขุดหลุมและฝังสมอลงไปอีกทีหนึ่งนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้สมอของเราไม่หลุดไปตามแรงลมนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะมาตั้งแคมป์ที่นี่หรือว่าอยากจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ ปักหมุด จี พี เอส มาเลยนะคะ Happy Bar ที่จังหวัดชุมพร แล้วก็สำหรับค่าบริการการกางเต็นท์ที่นี่นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ คนละ ห้าสิบ บาท ไฟฟ้ามีนะคะ ตกคืนละ หนึ่งร้อย บาท สามารถนำแอร์เคลื่อนที่มาได้ แต่ในส่วนของแอร์เคลื่อนที่นะคะ ถ้าวันนั้นมีเพื่อนๆมากางเต็นท์เยอะ หรือว่ามีการใช้ไฟฟ้าเยอะ ไฟก็อาจจะไม่เพียงพอต่อการใช้งานของ ของแอร์นะคะ หลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะไปเดินเล่นชิลๆที่ริมหาดกันแล้วค่ะ
เพื่อนๆคะวันนี้เราสั่งอาหารที่นี่ทานนะ เมนูที่เราสั่งก็คือเป็นเมนูแนะนำของที่นี่นะคะ มีหอยตลับผัดชา มีหมึกไข่ต้มกะทิ แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมานะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งทานข้าวกัน แล้วก็ชมบรรยากาศทะเลตอนเย็นๆนะคะ แบบฟินๆเพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็เกือบๆทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ จะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ อ่า จุดที่เรากางเต็นท์นะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศตอนกลางคืนของ Happy Bar นะคะ มันเป็นทั้งร้านอาหาร เป็นทั้งบาร์นั่งชิลๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อย่างวันอาทิตย์นะคะ มันก็จะมีคนนักท่องเที่ยวนะคะ เข้ามานั่งทานข้าวพักผ่อนตรงนี้นะ เขาอาจจะไม่ได้มาแคมป์เหมือนเรานะ แต่ว่าเขาแวะมาทานข้าวแล้วก็นั่งชมบรรยากาศทะเลตอนเย็นๆนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ค่ากางเต็นท์คนละ ห้าสิบบาทเองนะคะ แล้วก็ค่าไฟเนี่ยวันละ หนึ่งร้อยบาท
มันเงียบสงบมากเลยนะ ขนาดมีเสียงเพลง คนมาถ่ายรูปกันตลอดเลยหาเวลาว่างไม่ได้เลยบาร์เนี้ย
เดี๋ยวเราก็จะมานั่งนะ แต่เรารอให้คนมา
มันเป็นบาร์ prop นะ
ใช่
ไม่ได้เป็นบาร์จริงๆ
เฮ้ยมีคนมาสร้างปราสาทไว้ด้วย ทุกคนดูปราสาทเลย
โอ้โห ภาษาจริงจัง
<laughs> อลังการมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ลานดนตรีสดนะ มีนักดนตรีมาเล่นเพลงให้เราฟังนะคะ
มันไม่ได้กว้างมากเนาะ แต่ว่าเขา
จัดสรรดี
จัดที่ดีสวยงาม
เดี๋ยวเราจะมานั่งกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวเราจะมานั่งนี่กัน
<chuckles>
แล้วก็จะมีการดื่มนิดหน่อย เพื่อนๆดูเต็นท์ของเราดิ นี่เปล่าเปลี่ยว
เปล่าเปลี่ยวนี่ แต่มีไฟนะ
<laughs> อุ้ยเพลงดีจัง
โอ๊ย หลับตาข้างเดียว
ไม่ไหวแล้วไอ้ตัวแสบของเราเขาไม่ได้นอนเลยนะคะ ได้นอนแป๊บ
โอ๊ยนอนดีกว่า
ชั่วโมงหน่อยๆเนาะตอนเดินทาง่มาไม่ถึงชั่วโมงด้วยมั้ง
ใช ตาย
ไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใช่เรากลับที่บ้านกันไหม
ครับนั่งฟังเพลงชิวๆ
อันนี้มาการิต้า แล้วก็อะไรบู เพื่อนๆคะเครื่องดื่มที่เราสั่งวันนี้เป็นค็อกเทลนะของเราเป็นมาการิต้านะคะอันนี้เป็นบูรากูนนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วนะยังไงคืนนี้เราขอตัวไปนอนก่อนพรุ่งนี้เช้านะคะจะพาทุกคนไปดูพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆกันนะเจอกันค่ะ
เช้าวันที่สองเรายังอยู่กันที่ Happy Bar แล้ววันนี้นะคะ ตรงกับวันจันทร์ ซึ่งวันจันทร์จะเป็นวันที่ร้านหยุดทำการนะคะ ฉะนั้นวันนี้เราสองคนจะเหมาหาดกันค่ะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เช้าแล้วนะ ตอนนี้จะให้ทุกคนดูห้องน้ำของที่นี่นะคะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ไม่ได้แยกชายหญิง มีห้องสุขาสามห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำสองห้องนะคะ ค่อนข้างสะอาดนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ สองห้องแรกนะคะ จะเป็นห้องอาบน้ำนะ ก็จะมีฝักบัวให้นะคะ หรือว่าใครจะอาบน้ำตักจากตุ่มขึ้นมาอาบก็ได้นะ
อืม
นี่อันนี้อีกห้องนึงค่ะ ส่วนสามห้องหลังนะคะ ก็จะเป็นห้องสุขาเนาะ มีทั้งแบบนั่งยองนะคะ แล้วก็แบบชักโครกนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็เป็นทั้งที่ล้างตัวแล้วก็อาบน้ำนะคะ ใครอยากจะยืนตักน้ำอาบตรงนี้ก็ได้นะ
เขาตรงนี้เรียกว่าเขาทุ่งยางนะคะ เป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ปีนเขาขึ้นไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกัน ส่วนเรานะคะจะพาทุกคนไปชมพระอาทิตย์ขึ้นกันในวันพรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวเช้านี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันด้วยกาแฟดีๆ สักแก้วนะ
เขามีกาแฟให้ด้วยเนาะ
เขามีกาแฟกับขนมปังให้เราทานด้วยนะคะ นี่เราเดินมาเอากาแฟ
ไปโอ้วันนี้ฟ้าครึ้ม
วันนี้ฟ้าไม่เปิด เดี๋ยวอาจจะรอบ่ายๆค่ะ มันน่าจะเปิด นี่บาร์หลอกเรา ทุกคนคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปหาซื้ออะไรมากินก่อน เพราะว่าที่นี่เป็นวันจันทร์นะคะ ที่ร้านหยุดไม่มีอะไรขายนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันค่ะ ทุกคนคะ เดี๋ยว เราจะพาทุกคนไปดูบ้านเกาะเตียบนะ เดี๋ยวขอแวะไปดูแป๊บนึง
อันนี้เราไม่ได้เลือกใช่ไหม
ใช่ ตอนแรกเราจะมากางที่นี่แหละ แต่เราเปลี่ยนใจไปที่ Happy Bar ดีกว่า เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศที่บ้านเกาะเตียบนะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือวิวพระอาทิตย์ตกนะคะ ถ้าเป็นที่ Happy Bar ก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้น แต่เมื่อเช้าเนี่ยฟ้าไม่เปิดนะคะ เราก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้น
บ้านพักอ้วน
ว้าว
เฮ้ยอ้วนบ้านพักพาพ่อแม่มาพักได้
ตรงนี้มีบ้านพักด้วยนะคะ
นี่สวยด้วย
ว้าว
อันเนี้พันแปด ที่เขาที่พี่ดูอ่ะเออโอ้ยสวยเนาะ
ใช่ มีทั้งบ้านพักแล้วก็ลานกางเต็นท์นะทุกคน แบบหลังใหญ่ก็มีนะเมื่อกี้หลังสีขาวมาเป็นครอบครัวได้ และนี่คือบ้านเกาะเตียบนะ โอ้ คาเฟ่ใช่ไหมน่ะ
ใช่โหคนเพียบเลย
ว้าว งั้นเราก็แวะกินกาแฟที่นี่ก็ได้
ตรงนี้ลานกางเต็นท์ขอไปแอบดูก่อน
ใช่ ทุกคนนี่ไงบ้านทะเล ใช่ปะ นี่ไงบ้านทะเล
บ้านตะเตียบอ๋อหมายถึงว่า
ไม่ใช่ชื่อบ้านน่ะชื่อ
อันเนี้ยเหรออ๋อ
นี่ตัวนี้บ้านทะเล
เอออยากได้อันเนี้ย
เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์นะ ใครจะกางเต็นท์บนแคร่ก็ได้
มากางตรงนี้บ้างไหม
อืม
เนี่ยแถวเนี้ย
ค่ะ
โอ้ยบ้านเกาะเตียบก็สวย
โอ้ สวย สวยไม่แพ้กันเลย
มีสะพานนั่นด้วย
ใช่
อันนี้เขาใช้นี่ป่ะ
ตรงนี้ก็เป็นโซน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ที่อาบน้ำ
แล้วก็เป็นลานจอดรถ
เขาใหญ่กว่าเยอะ
ว้าว ที่นี่เป็นท่าเรือดำน้ำไปเกาะทะลุด้วยนะ เนี่ยค่ะ เห็นเรือจะมีเรือจอดอยู่ค่ะ เป็นเรือ เรือประมงแล้วก็สปีดโบ๊ทนะ
ตรงนี้ก็กางเต็นท์ได้เนาะ
ใช่ กางเต็นท์ได้หมดเลยค่ะ ตามแนวนี้เลย
แต่หลังนี้ที่เราแอบดูไว้
เนี่ยค่ะ ชายหาดเขาถ้าน้ำลดมันก็จะเป็นชายหาดนะ ยาวลงไป อ้อ อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ช่วงเวลาน้ำลดนะ เราสามารถเดินเท้าไปถึงเกาะตรงนู้นได้นะ
เห็นเขาว่านะ
ใช่ เห็นเขาว่าดูในรีวิวมา
อืม แต่นั่นน่ะเห็นสันทรายอยู่อืม
ใช่ น้ำไม่น่าลึกนะ เนี่ย ถ้าเรามากางเต็นท์ตรงนี้วิวที่เราเห็นก็จะเป็นวิวทะเลภูเขาแล้วก็จะมีเรือประมงจอดอยู่เยอะๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าเป็นกาแฟ
ร้านอาหาร
ร้านอาหาร
นี่เราจะกินข้าวที่นี่ก่อนไหมหรือว่ามากินตอนเย็นหรือนั่งกินที่นี่ไปเลย
เออกินก็ได้ เออ
เอาไง
กินที่นี่ไปเลย
อืม
หลังจากที่เราสองคนได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นคิวของเจ้าเหมียวแคมปิ้งนะคะ พาน้องออกไปเดินเล่นกันค่ะ เพื่อนๆคะสำหรับการแคมปิ้งริมทะเลของเราครั้งแรกในปีนี้นะคะ ถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ ที่ Happy Bar นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำทะเลที่ใสนะคะ หาดทรายขาว แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยค่ะ
เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มแล้วนะคะ ยังไงวันนี้เราขอตัวนอนเร็วกันนิดนึงนะคะ พรุ่งนี้มีกิจกรรมดีๆรออยู่นะคะ เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าค่ะ Good night ค่ะ
Good morning ค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เป็นเช้าของวันที่สาม เรายังอยู่กันที่ Happy Bar นะคะ วันนี้โชคดีมากๆเลย ตื่นเช้ามาฟ้าเปิดเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นที่หน้าเต็นท์ของเราด้วยนะ ตอนแรกเราก็แอบลุ้นในใจอยู่นะว่าเราจะโชคดีไหมนะ แต่วันนี้โชคดีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูพระอาทิตย์ขึ้นพร้อมกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปบนนู้นนะ
โอ้หาจริง
แต่ก่อนไปนะคะเพื่อนๆจะให้ทุกคนดูอะไรนี่ นี่คือซากรองเท้าค่ะ เยอะมาก ยาวไปถึงนู่นเลย
สุ สุสานรองเท้า
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดชมวิวข้างบนค่ะ ตรงนี้คือจุดชมวิวเขาทุ่งยางนะคะ ข้างบน เดี๋ยวเราจะใช้เวลาขึ้นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ ข้างหลังก็สวยแล้ว ตรงนี้มีเวลาขึ้นนะคะ ขึ้นได้ตั้งแต่หกโมงถึงสี่โมงเย็นนะ ไปค่ะ ลุยกัน เพื่อนๆคะ แนะนำเลยนะว่าใครมาแล้วต้องขึ้นมานะ เพราะว่าแค่ขึ้นมานิดเดียวก็ก็สวยแล้วอ่ะ มันคือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ สวยมาก เราปีนขึ้นมาถึงจุดชมวิวชั้นที่หนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เนินพักหอบนะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปบนหินตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจุดชมวิวที่หนึ่งนะ ทุกคนคะ จะให้วิวดูวิวข้างล่างนะ สวยมากๆเลยอ่ะ ตอนนี้เราไม่กล้าโผล่หน้าออกไป <laughs> กลัวความสูง
เริ่มสูงแล้ว
ใช่ เหลืออีกนิดนึงค่ะ จุดสุดท้ายแล้ว ปีนบันไดไม้ตรงนี้ขึ้นไปก็จะถึงแล้ว ไปลุยกันต่อ จริงๆรองเท้าเราไม่ได้เลยนะ ไม่แนะนำเลยนะ แบบใครมานี่ต้องเอาผ้าใบมาด้วยนะ
อืม ต้องใส่ผ้าใบ
ต้องใส่ผ้าใบ
ดีที่สุด มีหน้าข้างล่างสุสานรองเท้าน่าจะเพราะปีนเขาเนี่ยแหละ นี่คือมันชันนะ ชันแปดสิบกว่าองศาเลยนะ จะตั้งอยู่แล้วเนี่ย ไงก็มีกำลังใจนะ เจอคำนี้
แพ้ลิงไม่ได้ ตอนนี้เหนื่อยด้วย แล้วก็ มันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่ว่าเรากลัวความสูงไง ใจเต้นตุบๆแล้วตอนเนี้ย ไปต่อเนาะ
นึก เห็นธงยัง
เราจะมองแค่เท้าเราเอง เย้
<laughs>
ถึงแล้ว เราคือผู้พิชิตเขาทุ ย่าง สวยมากแต่มองไม่ได้กลัวความสูง ใครมาแล้วแนะนำนะคะ ต้องขึ้นมาคุ้มมากๆเลย ยิ่งถ้าใครขึ้นมาตอนพระอาทิตย์ขึ้นนะ น่าจะสวยแต่เมื่อเช้าเราขึ้นมาไม่ทัน นาฬิกาไม่ปลุกตื่นสาย ตื่นมาหกโมงครึ่ง สวย เพื่อนๆคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ส่องมาแล้วนะ ก็เริ่มร้อนกันนิดนึง เดี๋ยวอีกสักพักเราก็จะลงไปละ นั่งให้หายเหนื่อยกันนิดนึงนะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราลงมาจากข้างบนแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกาแฟแล้วก็กินข้าวกันนะคะ แล้วเสร็จจากนี้ก็จะเก็บของแล้วก็ เตรียมตัวกลับกรุงเทพกันนะคะ กับข้าวของเราเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราทำข้าวหมูทอดกระเทียมนะคะ แล้วก็มาม่าผัดขี้เมานะคะ เพื่อนคะสำหรับอ่า อี พี นี้นะคะที่ Happy Bar ชุมพรนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะ ใครที่ติดตามคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ